โรงเรียนบ้านห้วยห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หมู่ที่สอง บ้านห้วยห้า ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ละน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายสังวาลย์ ยืนยง มาทำการเปิดสอน และเป็นผู้บริหารคนแรก โรงเรียนบ้านห้วยห้า มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ด ไร่ มีอาคารเรียนจำนวน หก หลัง เขตพื้นที่บริการ โรงเรียนบ้านดูละเปอ โรงเรียนบ้านดงใหม่ สาขาบ้านผักไผ่ โรงเรียนบ้านกะริคี โรงเรียนบ้านแม่สะปึงเหนือ โรงเรียนบ้านแม่สะปึงใต้ โรงเรียนพัตบอคี โรงเรียนบ้านแม่งะ โรงเรียนบ้านโมโลตู โรงเรียนบ้านแม่สะแมง การคมนาคม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง เป็นถนนหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร จากอำเภอแม่ละน้อยถึงโรงเรียนบ้านห้วยห้า เป็นทางลาดยาง สลับกับทางลำรอง ระยะทาง สามสิบหก กิโลเมตร วิสัยทัศน์ทางการศึกษา ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เรียนที่จบการศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านประสบการณ์ด้านอาชีพ สามารถสร้างนวัตกรรม มีคุณลักษณะและค่านิยมที่พึงประสงค์ ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโนภวังโนติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรม นำพัฒนา สืบสานภูมิปัญญา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้งาม แต่งกายงาม วาจางาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนดี ครูดี นักเรียนดี สีประจำโรงเรียน สีเหลืองดำ โรงเรียนบ้านห้วยห้ามีการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และยังมีการเปิดหลักสูตร วิแก่ ช่างเชื่อม เขียนแบบ งานหัตถกรรม การทำขนมอบ ช่างเสริมสวย ช่างตัดผม โรงเรียนบ้านห้วยห้ามีนักเรียนรวมทั้งหมด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน แยกเป็นนักเรียนปกติ และนักเรียนบ้านไกลพักนอน โดยมีนักเรียนพักนอนจำนวน ยี่สิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการถวิล สารภีสุวรรณศร มี